สวัสดีครับแต่ตอนแล้วครับที่ทำ ไอ้ตั้งล้อพ่วงข้างนะครับ จะมืดนิดนึงนะครับขออภัยนะ อันนี้ทำเสริมชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็ไปเปลี่ยน ยางล้อใหม่มานะครับ เอาแบบ หนาๆนะครับ มันทุกนะครับยางใหม่ยางนอกก็ใหม่ยางในก็ใหม่นะครับ โอเค ยางใหม่ล้วนนะครับ แล้วก็เสริม ตัวนี้ ร้านเหล็กปิดนะวันนี้เลยตัดเหล็กอันนี้มาพับๆเอาเชื่อมตรงนี้ กับล่างนะครับ เชื่อมไปแล้วแต้มไปแล้ว กับตรงนี้ ตรงนี้ก็เจาะรูพับเหล็กที่แถมมานะครับ ใส่ยูแคมนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะยึดก็จะเชื่อมตรงนี้ แต้มๆเอา พอได้ขับกลับไปใส่อีกคันหนึ่งนะครับ ใส่ไอ้ มีโอนะ125นะครับ ตัวหนึ่งก็ยึดด้านนี้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ดัดโค้งหน่อยเคาะๆแล้วก็ดัดโค้งหลบเพราะว่า รถก็แมวขึ้นนะครับ มันจะเปิดฝาน้ำมันไม่ได้ถังน้ำมันไม่ได้นะปัญหา เนี่ยตัวนี้ นี่ครับต้องดัดโค้งหลบนะฮะตัวนี้ ไม่งั้นจะเปิดฝาเติมน้ำมันไม่ได้ ตัวนี้ก็ mark ไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะ ลบหมูตัดแล้วก็เชื่อมแต้มๆพออยู่เฉยๆนะฮะ พอให้บังคับ แล้วก็ขันแน่นอีกที มา GPX DCT DCT 300 นะครับ โอเคไม่มีอะไรละ ก็เหลือ เชื่อมนะเชื่อม ตัดแล้วก็เชื่อมนะเดี๋ยวใช้ลูกหมูตัด แล้วก็ตัวเชื่อมอินเวอร์เตอร์นี่เชื่อมอีกทีนะฮะการนี่ ลูกหมูตัดเสร็จก็เดี๋ยวเชื่อมแต้มเดี๋ยวหากระดาษมากันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโดนรถมอเตอร์ไซค์นะ ต้องระวัง ตอนแรกว่าเจาะยึดเหล็กเอาก็ กลัวไม่แข็งแรงนะครับ รถมันบรรทุกหนัก เดี๋ยวจะไม่อยู่อีก เดี๋ยวเขาเชื่อม แล้วก็ เชื่อมนะฮะมืดหน่อยนะครับ นี้เหล็กบางก็ปรับอ่อนๆหน่อย ปรับแค่160 150นะครับ7แต้มมาแล้วตอนนี้ มองผ่าน กล้อง มันจะติดสีนะครับ ก็จะติดสีหน่อย บางมันจะแต้มๆออกนะ ประมาณนี้ คร่าวๆนะครับ เชื่อมก่อนแล้วตอนนี้ค่อยขันล็อกแน่นนะครับ พออยู่นะครับ เดี๋ยวกลับถึงต่างจังหวัดก็ต้องไปถอดอีกนะครับไม่ใช่อะไร ก็แต้มๆพออยู่เหมือนกัน นี่มันใกล้รถต้องหาผ้าหาอะไรกันกัน นี่ครับตอนนี้ก็เชื่อมแต้มตรงนี้ หน่อยเดียวนะครับ ยังอยู่อยู่มั้ง ยังร้อนๆอยู่เป็นแต้มนิดเดียวนะครับ อยู่แล้วมั้ง เขย่าเขย่าดู จุดนี้ก็ขัน แจเลื่อนขันน็อตอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็จะต้องเอาออกแล้วนะครับ โอเค ยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จะได้เดินทางปลอดภัยนะเพราะว่าต้องบรรทุก ก็ยางเก่าจะนี้ยางเก่าก็เอาไปสำรองนะครับ ยางใน ยางนอกแล้วก็รองยางก็เอาเก็บไว้นะครับเผื่อฉุกเฉิน โอเคอันนี้ก็พร้อมแล้ว ยางก็เติมเต็มที่นะครับ แต้มก็อยู่แล้วล่ะเพราะว่า ยึดเพิ่มอีก3จุดนะฮะจากจุดเดิม เด็กก็ไอ้ที่ซื้อมาวันนี้หน่อยหนึ่งกับไอ้นี่แหละที่มีอยู่นี่แหละครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวขันให้แน่นแล้วก็ เตรียมเดินทาง อีกทีนะครับ บรรทุกของอีกทีหนึ่ง ครับนั่นก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ